สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Age of War นะครับผมคือแปลตรงตัวก็ยุคแห่งสงครามนั่นแหละครับ ซึ่งเกมนี้มันจะเป็นสงครามระหว่างเพื่อนบ้านสองคนนะ ผมขอเล่นโหมดคลาสสิกแล้วกันนะ เอาปานกลางก็พอ เรื่องมันเริ่มขึ้นว่า ณยุคหิน เรามีมนุษย์ถ้ำที่ถือสากหนึ่งตัว แล้วก็ถือหนังสติ๊กหนึ่งตัว และฝั่งเพื่อนบ้านก็ไม่น้อยหน้า เขาได้ส่งมนุษย์ถ้ำมาอีกสองตัว ผมไม่ยอมส่งอุกาบาตจากพระเจ้ามาทำลายล้างเหล่ามนุษย์เหล่านี้ซะ อู้ไม่ <coughs> เอื้อ แต่อุกาบาตมันจะไม่กระทบกระเทือนหรือไม่ระคายเคืองผิวหนังของทหารนี้เลยอู้และมันก็ได้สร้างเครื่องดีดหินมาดีดมนุษย์เราจนตาย หนังสติ๊กไม่อาจต้านไหว ผมต้องก๊อปปี้เขาซะบ้างแล้ว อันนี้ 1,000 เหรียญเชียวหรือ นี่ไง100ผมขอเอามนุษย์สากมาเพิ่มแล้วกันนะ <laughs> มนุษย์สากผมก็เรียกซะดีด้วย อันนี้แหละครับ มนุษย์สาก มนุษย์หนังสติ๊กได้ยิงหนังสติ๊กใส่กัน ผมก็ได้อัญเชิญมนุษย์สากมาเพิ่มเอากองทัพมนุษย์หนังสติ๊กมาแล้วก็มนุษย์สากแล้วก็มนุษย์หนังสติ๊ก มนุษย์สากของผมมีหลายตัวมากตอนนี้ <coughs> แล้ว ผมก็ได้ทำให้อุกาบาตตกอีกครั้ง เพื่อที่จะไปตีบ้านของเขาให้พัง กองทัพมนุษย์สาก <laughs> มนุษย์ยุคหินของผมได้บุกไปอย่างรวดเร็วและบ้าคลั่ง ในหน้าหลอดความคืบหน้าของเรา คือมันมีการป้องกันนะครับ หนังสติ๊กมันจะไปเจ็บเท่าสากได้ยังไงล่ะ สากมันตีทีเจ็บแทบตาย แถมก็ยังมีเครื่องป้องกัน ผมลองเครื่องป้องกันแปลกๆหน่อย เครื่องยิงไข่ไก่ โอ้รู้แล้วนะ ซึ่งผมจะรอให้ศัตรูมาแน่นอนครับ <coughs> XP เรามี800เอง เขาบอกว่าต้องมีเท่าไหร่นะ มี 4,000 นะครับ เพื่อที่จะแบบ ไปยังยุคต่อไป <laughs> เครื่องยิงไข่เป็ด โอ้ <coughs> พระเจ้า พระเจ้า <coughs> เจ๋งนะเครื่องยิงไข่เป็ดเชียวนะ ผมได้เวลาต้องเอาเครื่องขี่ มันใช่สเตโกซอรัสไหม โอ้เขาขี่ไดโนเสาร์มา หรือมันเป็นแรด ผมต้องเอามนุษย์หนังสติ๊กมาเพิ่มเพื่อมาช่วย เขาได้ใช้หอกจิ้ม พระเจ้าโกธาปล่อยอุกาบาตลงมาใส่หัวมันแต่ว่ามันไม่เป็นไร ไปเลยเหล่ากองทัพมนุษย์สากของผม <coughs> เขาได้โดนหนังสติ๊กมันจิ้มกี่ทีโอ้ยไม่เขามันได้เครื่องยิงหินมาแล้ว อ้ว เหมือนกับมนุษย์ขี่แรดจะไม่ไหวนะ ผมนึกว่าไดโนเสาร์ เราพร้อมจะก๊อปปี้เพื่อนบ้านเราทุกเมื่อ เพราะว่าเราคือผู้ก๊อปปี้ เจอขบวนการหนังสติ๊กไปหน่อย อย่างน้อยมันไม่แรงแต่ถ้ามันยิงไกลทั้ง3ตัวได้มันก็โกงนะครับผมว่า เนี่ยมันก็ตายเป็นว่าเล่นซะด้วย หนังสติ๊กมันจะไปตีเจ็บเท่าสากได้ยังไงล่ะ พระเจ้าโกธา โย่ มนุษย์สาก โดนไปซะเจ้าคนขี่ไดโนเสาร์ มันคือแรดผมไปเรียกไดโนเสาร์ นี่คือกองทัพมนุษย์หนังสติ๊กของผม <coughs> มันได้ยิงหนังสติ๊กเพื่อสังหาร มนุษย์แรดเหล่านี้เราดู HP มันตรงนี้ได้นะกดไปที่ตัวไม่นะเขาเข้าสู่ยุคกลางแล้วนี่ผมยังเอากองทัพมนุษย์หนังสติ๊กมาสู้กับมันอยู่เลย ผมจะสู้อัศวินได้ยังไงมันฟันทีตายเอื้อ กองทัพมนุษย์หนังสติ๊กอย่าท้อถอย จัดการพวกอัศวินโง่พวกนี้ซะ เหมือนมนุษย์หนังสติ๊กของเราจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะขณะนี้ผมเล่นโหมดปานกลางแล้วเนี่ยผมยังบุกตีบ้านมันไม่ได้เลย <coughs> นี่เอาหนังสติ๊กไปหลายตัวเลยนะเนี่ยนี่ครับดูเลือดมันแทบไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยหรือไม่สะทกสะท้านอะไรผิวหนังมันด้วยแม่ แต่ไม่เป็นไรมนุษย์หนังสติ๊กยังออกไปเพราะมันคือกองทัพมนุษย์หนังสติ๊ก ไปสู่ยุคกลางผมจะเอากองทัพอัศวินถือหน้าไม้ไป มาอัศวินหน้าไม้ ผมจะเอาพลหน้าไม้มาเป็นแถบๆธนูจงหล่นลงมาเอาเป็นเปลี่ยนจากอุกกาบาตเป็นธนูนะครับ มันเจ็บได้ไงมาใส่เกราะอยู่ไม่ใช่เหรอเกราะมันกันธนูไม่ได้หรือยังไง ว่ามันน่าจะเป็นเกราะกันธนูนะเกราะแบบนี้เนี่ย <coughs> นี่แหละครับผมเอาพลหน้าไม้มาหลายคนด้วย มองไปดูดีๆมันเหมือนปืนนะแต่ว่ามันคือหน้าไม้นะครับ พอยุคนี้ยังไม่มีปืนเลย ยุคกลางอัศวินยังไม่มีปืน <coughs> นี่แหละครับกองพลหน้าไม้ของผมได้บุกไป ศัตรูได้จัดการต่อสู้กับเหล่ามนุษย์หนังสติ๊ก เหมือนการป้องกันยุคใหม่น่าจะมีนะ ผมต้องเอาเงิน 1,000 เหรียญใช่ไหม นี่การป้องกันครับมีเครื่องยิงหินนี่ไงที่มันใช้อยู่ เครื่องเทน้ำร้อน อันนี้น่าจะเทน้ำมันนะ กับเครื่องโยนหม้อ ฟิวฟิวปล่อยธนูเยอะปิ้ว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 โอ้ไม่คนมันทหารผมโดนเทน้ำมันใส่ ทหารหน้าไม้ของผมได้ไปตีบ้านศัตรูแล้ว แต่มันก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเพราะมันเอาหน้าไม้ฟาดกัน ผมเชื่อว่าทหารผมทำได้ตีบ้านศัตรูเร็วยิงว่าใช่ผมลืมส่งกองกำลังเสริมไปออกมาเลยพลหน้าไม้ของผม <coughs> เฮ้ยหน้าไม้ไปตีระยะประชิดได้ไงเราใครสอนเอามันก็มีมีดอยู่ในมือนี่ครับผมเพิ่งสังเกตเลย ไปเลยทหารหน้าไม้ของผม <coughs> การป้องกันของเรายังนับว่าล้าหลังเพราะเรายังใช้เครื่องยิงไข่อยู่ นี่แหละอุ้ยใช่ครับมันมีมีดด้วยนี่ไงมันมีมีดดาบอยู่ฝั่งทางมือซ้ายมัน แต่เองจะเอาอะไรไปสู้อัศวินม้าล่ะ พวกม้านี่มันขี่ม้าฮี่กับเตงตุเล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 งเอามาคนละม้าแล้วอันนี้ ไม่ใช่แก้วหน้าม้านะปล่อยธนูต่อให้ม้าจะทนแค่ไหนโดนธนู2ดอกก็ตายครับอันนี้ วงเล็บนะเฉพาะทหารม้านะครับโดน2ดอกผมได้เลื่อนยุคแล้วผมได้เข้าสู่ยุค ที่มีปืนเรียบร้อยผมจะผลิตพลปืนมาเยอะๆเลยหรือก็คือทหารเสือถือปืน ศัตรูยังอยู่ยุคกลางกันล้าหลังอยู่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ยุคพลปืนแล้ว <laughs> การป้องกันก็จะเป็นปืนใหญ่ด้วยโว้ปืนใหญ่แจกันหมดเลยเหรอ ยุคล่าอาณานิคมใช่ไหมที่เราอยู่เนี่ย <coughs> หรือมันก็คือยุคใหม่นะครับ ยุคที่มีปืนเนี่ย เข้าสู่ยุคใหม่แล้ว เราไม่ได้อยู่ในยุคกลางมันเอาปืนฟาดใช่ไหมเอ้ามันไม่ได้เอาปืนมันเอาปืนยิงอัดระยะประชิดเลย นี่แหละตีมันเราทหารทั้งหลาย พวกพลปืนทำไมสู้ทหารม้าไม่ได้ล่ะปืนมันต้องยิงม้าตายสินี่เปิดโล่พระเยซู มันใช่เหรออันนี้มันน่าจะฟื้นฟูหรือเปล่าหลังสังหารศัตรูได้เนี่ย ยิงสิเอ้ยไม่ตาย <coughs> ศัตรูก็ใช้เครื่องเทน้ำมันร้อนใส่ เอาไปผมเอาทหารปืนใหญ่มาก็ได้นะมันเป็นปืนใหญ่แบบพกพามันยิงแรงสุดแล้ว โอ้ไม่เขาก็ใช้ปืนใหญ่สวนเราเหมือนกัน ยุคนี้จะสู้ยากสักหน่อยซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบยุคนี้มากเลยผมชอบการแต่งกายกับปืนเขานะครับคือเป็นปืนคาบศิลาโบราณอยู่ อุ้ยแต่ก็ดาบเลยจะสู้ปืน อุ้ยพลปืนแพ้นะครับตอนนี้ ผมไม่มีตังค์พอจะซื้อปืนใหญ่นะสิ จะว่าไปซื้อ แต่โดนเครื่องยิงไข่ไก่ไปมันแทบไม่สะทกสะเทือนอะไรเลยไม่เจ็บเลยไม่สะทกสะท้านด้วย ต้องเจออำนาจแห่งพระเยซูเยอะปังเอาปืนยิงเจ้านี่ไม่ตายเลยมันฟื้นฟู HP ครับ <coughs> อย่างนี้นี่เองผมเพิ่งรู้อ่ะได้เวลาติดตั้งปืนใหญ่สู้กับพวกพม่าแล้วสินะเอ้ยผิดเรื่องแล้วผมใช้เงินทำอะไรอ้าว <coughs> ผมใช้เงินสร้างหอคอยหมดแล้ว ไม่เอาสิ นี่มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ เพื่อนบ้านเขาก็ใช่ย่อยนะเขาเตรียมทั้งปืนใหญ่ดูแล้วยังใช้แต่ทหารปืนอย่างเดียวเนี่ย มันยังมีดาบ พวกทหารยุคใหม่พวกนี้อ้วเจ้าปืนนี่ก็แทบไม่สะทกสะท้านอะไรนี่เขาบรรจุกระสุนกันทางไหนเนี่ยฮะ โอกาสได้เงินเราคงจะน้อยเพราะเพื่อนบ้านก็ส่งมาทีละน้อยแถมเขาขาย เครื่องยิงหม้อเพื่อมาแบบเครื่องยิงไหเพื่อมาซื้อปืนใหญ่เพิ่มอีกกระบอกแม่ผมก็อยากได้ปืนใหญ่เหมือนกันอะ เอาทหารดาบไปล่อไว้ก็พอมันก็น่าจะตายเมื่อไหร่โดนไข่ไก่ไข่เป็ดหรือเปล่าเนี่ย เสียงมันเหมือนนกนะครับ นี่แหละ ก็ได้เวลา ปืนใหญ่กระบอกละ 3,000 ผมจะซื้อดีไหมเนี่ย ยิงมาเลยเครื่องยิงไข่ไก่ของผม ผมอยากได้กระบอก 3,000 นะมันเป็นปืนใหญ่เหล็กคุณภาพดีนะโอ้ไม่บ้านผม ทหารไปสู้ไปกันไว้กันไว้ดูนี่บ้านผม เริ่มเจ็บแต่ก็ไม่เท่าของศัตรูของศัตรูเจ็บกว่า นี่แหละอย่าไปลองดีกับเครื่องยิงไข่ไก่ <laughs> นี่ครับทหารปืนใหญ่มันโจมตียังไงโป้งอู้อัดทีตายเลยเหรออู้ เจ็บหนักนะโดนปืนใหญ่อัดทีนี่ใครมันจะไม่เจ็บดูนะมันจะยิงบ้านเราเท่าไหร่อุ้ยไม่โดนมีทหารมากัน อู้ไม่มันไม่ตายอู้เจ็บนะ นี่ผมจะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานทำไมเอาปืนใหญ่กระบอกราคาถูกก็ได้นี่แหละ นี่แหละ <coughs> มันยิงช้านะทหารยังไม่ได้ตีนะครับยังไม่ได้ง้างดาบตีเอ้ยผมก็ได้ 3,000 แล้วนี่ แถมผมก็ได้ปืนใหญ่กระบอกใหม่แล้วผมขายเครื่องยิงไก่ทิ้งแล้วกันนะ แล้วก็มาด้วยปืนใหญ่นี่แหละผมขึ้นยุคแล้ว นี่แหละเจอปืนใหญ่ แล้วผมจะส่งทหารปืนไป2 คน นี่แหละปืนใหญ่เหล็กกับปืนใหญ่ทองเหลืองมันยิงแบบนี้ แต่จะว่าไปเจ้าปืนใหญ่พวกนี้ก็ผลิตมาจากจีนนะ ที่ว่าผลิตมาจากจีนนี่ต้นฉบับที่แรกที่สร้างปืนใหญ่ก็คือจีนนะครับเพราะเขาใช้ปืนใหญ่ เป็นที่แรกบนโลกเลย ในเวลาเลื่อนสมัยไปสู่ยุคสงครามโลก ทหารเราตอนนี้ได้เป็นพลมีด ผมจะสร้างพลมีดมาเยอะทำไม ฝั่งศัตรูก็ไม่น้อยหน้า พวกเขา ได้เปลี่ยนเป็นทหารราบแบบ ยุคสงครามโลกครั้งที่2ประมาณนั้นนะเพราะว่าอาวุธก็ดูแบบปืนก็เป็นปืนกลนะครับไม่ใช่ปืนคาบศิลาแบบที่เราเห็นเมื่อกี้เลย แต่ว่ายังไงผมก็ยังจะใช้แบบ ปืนใหญ่อยู่ดีเพราะผมชอบปืนใหญ่กระบอกนี้มาก โอ้เขาใช้ปืนใหญ่อะไรนะปืนใหญ่ยิงกระสุนไฟเหรอ <coughs> ทำไมปืนกลมาสู้ปืนใหญ่ไม่ได้มันขายหน้าทหารมากเลยนะต้องเจอของแรง รถถังของโซเวียต ไม่น่าเกี่ยวกับโซเวียตนะผมว่า ก็เจอครับเครื่องบินทิ้งระเบิดปิ้ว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 ระเบิดนิวเคลียร์เหรอ ไม่มันเป็นแค่ระเบิดปรมาณูธรรมดาแต่ว่าอานุภาครุนแรงจริงๆ <coughs> มันแทบไม่เจ็บอะไรเลยนะผมส่งพลปืนไปหนุนละกัน รถถังของผมยังเจ็บอยู่แต่ว่ามันยิงทหารไม่ตายมันต้องยิง2 ที แล้วแต่มันโดนปืนใหญ่อันบนยิงจนจะตายแล้วล่ะครับแถมโดนมีดแทงตายโอ้เป็นรถถังที่ไม่ทนทาน ไม่น่าซื้อมาใช้เลย คุณภาพแย่มาก ผมพูดคำเดียวว่าเป็นรถถังที่คุณภาพแย่มาก <coughs> แหมคุณภาพแย่อะไรขนาดนี้ นี่ถ้าศัตรูก็ไม่น้อยหน้ากับเรานะ เราสู้มาหลายยุคเรายังคงสู้ต่อไป ซึ่งผมหวังว่ารถถังมันจะได้คุณภาพมากกว่านี้อ๋อมันยิงทะลุรถถังไม่ได้ก็ว่าอยู่ต้องเจอระเบิดระลอกที่สองแต่ไม่มีใครมาเลยโอ้ไม่นะ รถถังมันก็น่าจะยิงได้ไม่อย่าเพิ่งพังสิรถถังโง่ยังไม่ได้ตีบ้านเขาเลย ดูสิครับมันโดนแค่ปืนใหญ่กับปืนกลพวกนี้ยิงมันก็ไม่ไหวแล้ว ผมขายปืนใหญ่กระบอกทองเหลืองไปละกันเราซื้อได้นะ ต้องเจอ เงินไม่พอ ไม่เหมือนมันจะเล่นของแพงด้วยนะมันเอาปืนกลคู่ที่มันแพงที่สุดใช่ไหมไม่ ยังเป็นปืนกลกระบอกที่อยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ปืนกลหรือเปล่านะ ไม่บ้านฉันบ้านฉัน ไปเร็วทหารดาบ <laughs> ไปเร็ว <laughs> ไม่มีเงินเงินหมดโอ้จนจริงๆฆ่าทีได้9สังหารทีได้ 9,000 เลยนะอาจต้องเจอเครื่องยิงจรวด นี่แหละยิงช้าหน่อยแต่ได้คุณภาพกว่าแน่ๆทหารปืนมันยังยิงได้เลยนี่ครับมันยิงไกลด้วยโว้เจ๋งนะ ผมต้องเลื่อนยุคใหม่เพื่อความทันสมัยตอนนี้ไปอยู่ยุคโอ้ยุคหุ่นยนต์เหรอนี่ทหารผมใช่ไหม ไม่คาดคิดเลย ดูรถถังทนมากทีเงี้ยทนนะแต่โดนปืนใหญ่นี่แทบไม่เป็นอะไรเลยแม่ ผมน่าสงสัยนี่ครับสุดยอดทหารของยุคนี้ <coughs> ว่าแต่ดาบยักษ์ขนาดนั้นมันจะตีคนเจ็บไหม โอ้ไม่ศัตรูก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน นี่ผมยังใช้ปืนใหญ่เหล็กจากยุคประวัติศาสตร์ยุคใหม่ตั้งแต่ช่วงปี 1600 อยู่เลยปืนใหญ่เหล็กเนี้ย ที่ สู้อะไรได้ใครบอกให้เอาปืนไปฟาดหน้ามาเลยเจ้าทหารโง่ หัวหน้าผมไม่ได้โง่แต่ว่ามันดูมันใช้ดาบแล้วผมยิงมันแบบเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะ รู้ว่ากองทัพเราอาจไร้ประสิทธิภาพนิดนึงก็เพราะเรายังใช้วิธีการรบปืนล้วนแถมเอาปืนมาฟาดหน้าเขาแบบเนี้ย โดนอีโต้ฟันแค่2 ทีก็ตายแล้วครับ <coughs> ยิงไม่ถึงอ่ะปืนใหญ่ยิงใกล้ไม่สิจรวดยิงไม่ถึง ศัตรูเองก็ไม่น้อยหน้าใช้เครื่องยิงจรวดสวนกลับต้องเจอพลังจากดาวเทียม อันนี้โดนมีโอกาสโดนสูงนะครับ ผมไม่ส่งทหารไป เพราะว่าผมจะเตรียมเงินซื้อการป้องกันใหม่ได้หอคอยชั้น2มาแล้ว อันนี้ 40,000 พอดีด้วย 40,000 โอเคครับผมได้เครื่องยิงสีแดงๆมาแล้วไม่รู้มันยิงอะไร <coughs> นี่นะครับเจอลูกพลาสมาไปหน่อยมันเกี่ยวมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันรังสีที่ยิงออกมาเนี่ย เหมือนลูกแก้วไฟฟ้า มันไหลแน่ๆครับครั้งนี้อ่ะผมจะส่งทหารปืนไปเยอะๆเลยแล้วกัน แค่ตัวละ 6,000 เองทำไมฉันไม่มีปัญญาซื้อเนี่ยฮะ หนุนไปอีกเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเลยย่า ผมจะหรือผมควรจะเก็บซื้อสุดยอดทหารมาดูรถถังยุคนี้ดีกว่าว่ามันจะได้คุณภาพเหมือนยุคที่แล้วไหม เพราะจากยุคที่แล้วคือประสิทธิภาพห่วยมาก <coughs> คันละ 20,000 นะ ยิงสิทำไมทหารสู้ไม่ได้เลยเฮ้ยพวกแกนี่อ่อนแอจริงๆนี่แหละเจอรังสีกวาดล้างนี่ลำแสงสีรังสีมันคนละแบบนึง ผมเอารถถังคุณภาพต่ำมาก็ได้ หัวมันเหมือนจรวดน่ะ ดูครับทหารเรายังถือปืนไปไล่ฟัดกับเขาอยู่เลย ไม่ยิงด้วยนะเจ้าพวกฉลาด หัวหน้าก็ว่าแต่พวกเราโง่อ้อตอนนี้ทหารเราได้ตีฐานศัตรูไปแล้ว นิดเดียว ดูที่มันทำกับเราสิ นี่ละรถถังพระเจ้ามันจะยิงยังไงมาดูกันแถมทนทานอย่างยิ่งมันยิงเลเซอร์เหรอ แต่ไม่ตายขนาดเป่าขนาดนี้แล้วนะ ไม่นะศัตรูเขาก็ก๊อปปี้เราเขาลอกเลียนเราด้วยการใช้รถถังมาสู้กับเรา รถถังมันแพ้อีโต้นะครับถ้าจำไม่ผิด ใช่รถถังมันจะสู้อีโต้ไม่ได้นะ เมื่อมันโดนอีโต้ฟันทีเดียวตาย เจอลำแสงพระเจ้า เอารถถังคันนี้รอด มันก็เจ็บหนักเลยครับอีโต้ฟัน3ทีน่าจะตาย ไม่อะอีโต้ตายก่อนโอ้แย่จริงๆไม่น่าเลยคุณอีโต้ ผมได้ 20,000 แล้วผมต้องเก็บเงินถึง 150,000 เลยนะเพื่อซื้อสุดยอดทหารตัวนี้มันจะถึกทนแล้วก็ยิงแรงที่สุด สงครามระหว่างเพื่อนบ้านยังคงมีต่อไป เฮ้ยผมละ สงสัยนะว่าเขาสู้กันขนาดนี้ดูฝั่งเพื่อนบ้านดูฝั่งเราสิยังใช้ปืนใหญ่ ผมชอบความโบราณแบบนี้เลย <laughs> ไม่เป็นไรครับปืนใหญ่มันก็ยิงแรงแหละคิดในแง่บวกนะถึงมันจะเป็นรุ่นจุดชนวนแล้วก็ยิงลูกเหล็กออกไป แต่ว่าปืนใหญ่ก็คือปืนใหญ่เลยนะ นี่พวกลื้อแพ้รถถังได้ยังไงก็คนมันจะไปสู้รถถังได้เลยเขาก็น่าจะทหารก็น่าจะว่าผมอยู่นะ โอเคครับยอดเยี่ยมทหารมันโดนกวาดไปเกือบหมดเลยก็ถึงเวลาส่งกองหนุนไปแล้ว กองทหารหนุนเลื่อนให้เร็วๆหน่อยสิ ขาเป็นโรคอัมพาตหรือยังไง ไม่ครับขาเป็นเหน็บชาก็เลยเดินช้าโอ้ ถ้าอัมพาตมันไม่น่าขยับได้นะ ดูสิผมโดนรถถังเล่นอีกแล้วอีโต้เอาอีโต้ยังไม่ทันได้ฟันรถถังก็ยิงมันเรียบซะหมดแล้ว <coughs> ผมจะส่งทหารอีโต้สัก2ตัวมาแล้วกัน มันจะเป็นอะไรที่แย่มากๆยุคแห่งสงครามสองเพื่อนบ้านที่ไม่มีวันจบสิ้น เงินผมก็ยังไม่ได้แม่ โอ้ยแต่ปืนใหญ่ยิงแรงอยู่นะดูนะครับ ปังอุ้ยปืนใหญ่โดนนี่ ไปเรื่อยๆ HP มันก็จะหมดหลอดเองแหละครับ ยิง ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ใกล้ได้แล้วอีกนิดเดียวผมก็ได้แล้วนี่ นี่แน่ลำแสงล้างบาง ยังไม่ได้อีกเลยได้มาแล้วสุดยอดทหารแห่ง กองทัพของเรา มนุษย์ขาวถือปืนเลเซอร์ อีโต้ก็ยังฟันรถถังแต่มันก็แรงอยู่นะครับ แต่มันตีรถถังแรงอยู่นะเจ้าปืนนี่ใช้ได้นะครับตีรถถังแรงนะ ผมเอาพลปืนมาหนุนมาละกันนะหนุนหลังมันคอยช่วยมัน แต่ดูท่าพลปืนน่าจะไปไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ละครับโดนลูกพลาสมายิงขนาดนั้นแล้ว เรียบร้อยพลปืนเราสิ้นใจคาที่ ตอนนี้เรายังบุกตีบ้านศัตรูไม่ได้เลย ผมคงสู้กองทัพศัตรูไม่ได้ผมยอมรับก็ได้ว่ามันเก่งกว่าโอเคยังฮะ โอเคยังพวกเจ้าเพื่อนบ้าน <coughs> อันนี้ราคา100,000ผมเอาเครื่องนี้มาก็ได้ อะเครื่องยิงสีเขียวๆอะไรก็ไม่รู้ <coughs> มันยิงยังไงเอ้ยมันไม่ยิงอ่ะ ยิงแล้วเป็นสีเขียวๆ แต่ก็ รถถังก็ตายเลยครับคิดว่าแรงอยู่นะผมจะล่อให้ศัตรูเงินหมดแล้วกันไม่รู้มันจะเงินหมดเป็นไหม ก็ส่งรถถังแล้วก็พลปืนไป3ตัว เหมือนศัตรูมันก็จะลองใจเราด้วยด้วยการส่งทหารคุณภาพต่ำมาสู้ด้วย กล้ายิ่งนัก เห็นว่าอีโต้มันฟันรถถังเข้านะ ไปสิรถถังโง่ มันลอยเอานะครับมันไม่ได้เอาสงสัยว่ามันลอยได้ยังไง ยอดเยี่ยมเลเซอร์ ยอดเยี่ยม อีโต้อีกแล้วแต่ว่าไม่เจ็บนะครับรถถังทนมากเลยการโดนเลเซอร์ลูกพลาสมาพวกนี้แต่โดนอีโต้ฟัน 2-3 ทีจะตายอะไรของมันเนี่ย <coughs> ยิงสิใช่ไม่นะอีโต้ มันตีรถถังไม่กี่ทีรถถังก็จะแตกแล้วดูครับ ยอดเยี่ยมรถถังเราได้ตีแล้ว แต่ก็พังก่อนแย่จริงๆไม่เป็นไรทหารเราก็ยังได้ตีเลือดศัตรูเริ่มลดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ รถถังแพ้อีโต้ที่มาของคำว่ารถถังหรือมันจะสู้ทหารราบติดดาบแบบนี้ <laughs> วงเล็บในเกมนี้นะครับถ้าในชีวิตจริงยังไงรถถังก็อาจจะไหวนะ เพราะว่ามันยิงไกลระยะไกลส่วนเราจะเอาดาบมาไล่ฟันมันก็ฟันไม่เข้านะครับเพราะมันทำจากเหล็ก <laughs> โลหะแข็งๆคุณภาพดีแล้วแต่แล้วว่าเขาทำคุณภาพดีแค่ไหนแต่ว่า ไม่มีทหารคนไหนบุกมันโดยที่ไม่โดนลูกปืนใหญ่ของผมหรอก ต้องเจอทหารอีโต้ไปเลยอีโต้ทั้งกองทัพ <coughs> มันจะได้รู้จักเราทหารอีโต้ไปมากกว่านี้ ทิ้งนี่แหละรถถังโดนอีโต้ฟัน มันคือดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเรียกอีโต้มีดอีโต้ <laughs> อีโต้ยักษ์เป็นยังไงล่ะผมจะเตรียมเงินสำหรับทหารคนสุดท้ายคนนี้ เขาจะเป็นทหารที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ผมมีแน่นอน แต่ว่าอีโต้มันแพ้การป้องกันพวกนี้นะสิ เพื่อนบ้านก็ไม่พัฒนาอะไรนะ โอ้ไม่อีโต้แพ้ปืนอีก คนปืนก็แพ้พวกนี้ใหญ่ คงถึงคราใกล้แล้วที่จะสู้ปืนใหญ่ยิงปังเอาไม่ตาย ก็มันยุคไหนแล้วในเสื้อกันปืนใหญ่มันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะ ฮะ ผมเหลืออยู่1,000นะถ้าผมซื้อ ถ้าเจอลำแสงพิฆาต เรียบร้อยผมได้มาแล้ว พร้อมกับทหารปืนอีก4ตัว <laughs> มาเลยทหารปืน ปืนเลเซอร์มาเลยมาเลยจงยกพวกมา มาไล่ตีมันซะ ถึงมันจะห่างผมว่าไหวนะครับแบบนี้ นี่แหละเจอทหารปืนส่งมาเรื่อยๆนี่แหละปืนฟาดทีอีโต้ตาย ยารถถังอีกแล้ว <coughs> ระดมยิงมันนี่แหละ รถถังไม่เจ็บเลยอ๋อยังไม่พังอีกแต่เหมือนทหารปืนจะเจ็บหนักนะ ผมต้องมาตั้งหลักใหม่ใช่ไหมฮะ อ๋อมันเอาการป้องกันระดับสูงมาแล้วนะครับ ผมขายอันนี้ทิ้งเลยแล้วกันแล้วก็เอาปืนใหญ่มันไม่มีปืนใหญ่มันยุคไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นจริงๆนะอันนี้ <coughs> ผมจะกลับมาอีกทีตอนที่ผมได้เงินซื้อ เงินมากพอที่จะซื้อแบบ เจ้าทหารถือปืนได้2ตัวแล้วกันดังนั้นสกิปครับ ตอนนี้ใกล้ถึงเป้าแล้วนะครับแต่กว่าจะถึงนี่น่าจะนานอยู่พอสมควรเลย200,000แล้วต้องเก็บให้ได้300,000ถึงได้เจ้านี่3ตัวเจ้าพลปืนสีฟ้า3ตัว ไม่สิ2ตัวถ้า3ตัวต้องเก็บ 450,000เลยนะ ถึงเวลาที่ผมได้ เอากำลังคุณภาพดีของผมมาสู้แล้ว พลปืนสีฟ้า2ตัวกับทหารปืนอีกจำนวนมากที่ตามพวกเขาไป เวลาต่างกันอย่างยิ่ง แต่ไหวแน่ๆครับใช่รถถังมันก็เป็นแค่ขนมกบเคี้ยวสำหรับทหารปืนสีขาว <laughs> เขาใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ มีตาสีฟ้าๆหมวกกันน็อกเขาหรือเปล่า ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมเจอเลเซอร์พิฆาต ลำแสงพิฆาตดวงตา <laughs> เรียบร้อยบ้านของศัตรู บ้านของเพื่อนบ้านเราได้ เฮ้ยเจ้ารถถังโง่มาได้ยังไง ตีมันเอาทหารปืนตีไม่ตายด้วยผมว่าทหารผมตายก่อนใช่แต่ว่าทหารพวกนี้ก็ได้ตีสู้กัน เกือบพังแต่ว่าไปไม่สุดเอ้ยพังพังพัง เย่ผมชนะแล้ว <laughs> ยอดเยี่ยมครับโอ้ และแล้ว มาดู achievement นะครับซึ่งมันมีเยอะเลยอันดับแรกก็ ชนะในโหมดเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ impossible ชนะในโหมดยาก ก็โจมตี10หรืออะไรเนี่ย อันนี้ก็ชนะโดย อยู่ในยุคกลาง <laughs> ใช่เหรอมัน ไม่ใช่นะ อันนี้ก็ชนะโดยใช้หน่วยระยะประชิดคือพวกใช้ดาบนั่นแหละครับ อันนี้ก็ซื้อการป้องกันครบทั้งหมดนะ อันนี้ก็ <laughs> อันนี้น่าจะยากนะครับกำจัดมนุษย์ถ้ำโดยใช้แบบทหารระดับสูง อันนี้ไม่ใช้อาคมนะครับ อันนี้ใช้ ชนะในยุคกลางนะ หรือก็ ยุคใหม่นั่นแหละ บางอันมันไม่โหลดนะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับโหมด น่าจะอยู่ในโหมด General นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เกมนี้มันเป็นสงครามระหว่างเพื่อนบ้านสองคนที่ยาวนานจริงๆผ่านมาหลายยุคมากๆเลย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่